เล่นกล้อง นี่ โอ้โห เข้าใต้มุม จะแข่งวันจันทร์นี้ใช่ไหมคะ ทีมเนี้ย
ไม่มีใคร
นี่ทีมมัธยม นี่น้องประถมนั่งรอกลับบ้านแล้ว ออกพอดีปั๊บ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 ไวเนาะโอ้โหเตะปั๊บปั๊บเสื้อเหลืองไวอะเสื้อแดงใครอะอันนี้เสื้อขาวใครเสื้อโอ้ยเจ้านี่ม.1นี่อันนี้ธีรพล
สอง
นี่ธีรพลเบอร์7ใช่ไหม นั้นแล้วสีเหลืองคลองบอลใครอะ อามีนเหรอ
ลีฟม.2
ม.2 ม.2อันนี้คุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครูดุลเนาะเบอร์7เบอร์7ไอ้เจ้านี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลูกไปนู่นไวเนาะ